อ่ะคุณตั้มดีกว่า คุณตั้มนี้เมื่อวานนี้ก็ผมดูข่าวเขานะครับเขาบอกว่าตอนนี้คุณตั้มเนี่ยได้หย่ากับได้ห่างจากภรรยาแล้วนะครับ
แยกกันอยู่แยกกันอยู่
แยกกันอยู่ เพราะว่าเห็นบอก
ตั้มเดอะสตาร์10
ตั้มเดอะสตาร์10เขาบอก เป็นไปติดพริตตี้อะไรอย่างงี้ป่ะพี่ยา
ติดไปติด
จะรู้ไหมอ่ะ
ไม่ข่าวมันบอกอย่างนี้ ผมไม่รู้ ผมไม่กล้าพูดอะไรเยอะมาก
โอ้โหอ่านข่าว
จริงๆอะตัวดีเลยรู้ดีเลยเนี่ย
พี่เล่าดีกว่า พี่เล่าดีกว่า
คือจะส่งมาให้เล่าใช่ไหมได
พี่เล่าดีกว่า
้ ก็เรื่องชาวบ้านก็ต้องยุ่งนิดนึงอะเนาะใช่ไหม
เรื่องมันเป็นยังไงอะพี่ย่า
นี่คือประเด็นคือมีคนน่ะแอบไปส่อง
ครับ
จ้ะ
IG ของ คุณตุ๊กตุ่น
ตุ๊กตุ่น
เป็นภรรยาของน้องตั้มนะคะแล้วทีนี้เนี่ยก็มีการแบบเอ๊ยยังไงสองคนนี้เตียงหักหรือเปล่าเพราะว่า ในข้อความที่ลงใน IG เนี่ยก็เป็นรูปลูกนะคะแล้วก็บอกว่าสัญญากันนะว่าจะเป็นเด็กดี
จ้ะ
เราจะไม่ทิ้งกันแล้วมีการแฮชแท็กทำไมกว่าจะผ่านแต่ละชั่วโมงมันยากจัง
ครับ
มีแฮชแท็กแม่จะเข้มแข็งเพื่อลูกแล้วก็มีแฮชแท็กอีกนะคะแม่ขอโทษนะมาร์ติน
จ้ะ อืม
นะอันนี้ก็ เป็นรูปแรกนะคะแล้วก็มีอีก นะคะ
โพสต์อีกต่อเนื่อง
ใช่ต่อเนื่องนะคะอีกรูปหนึ่งก็มีขึ้นว่าคนอื่นทิ้งเราไปอาจมองว่าเราไร้ค่าแต่แม่เราบอกเสมอว่าเรามีค่ามากที่สุดในชีวิตแม่
ค่ะ
แล้วก็มีการแฮชแท็กนะคะเป็นชื่อลูกนะคะก็เลยแบบทำให้คนเนี่ยคิดว่าแบบเอ๊ยยังไง
เกิดอะไรขึ้นเนาะ
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ค่ะแล้วเมื่อวานนี้นะคะทางคุณตุ๊กตุ่นนะคะออกมาบอกว่าได้แยกกันอยู่กับคุณตั้มมาประมาณ2 อาทิตย์แล้วโอ้โหสดๆเลยเนาะ
ครับ
แต่ก็ยังมีการพูดคุยกับตั้มอยู่นะคะตั้มมีไลน์มาหาว่าไม่อยากให้ใช้อารมณ์เพราะยังไงเขาก็ยังเป็นพ่อของลูกตอนนี้ขอไม่พูดอะไรมากขอให้ทางตั้มเป็นคนพูดบ้างเพราะอยากรู้ว่าตั้มจะบอกกับทุกคนว่ายังไงเหมือนกันเพราะตอนนี้เนี่ยตั้มก็โดนกระแสโจมตีหนักนะคะตอนนี้พยายามคิดว่าจะทำอะไรเลี้ยงลูกคนรอบข้างก็มีโกรธแทนที่เห็นพริตตี้คนหนึ่งเนี่ยเช็คอินอยู่กับตั้มในช่วงที่แยกกันอยู่
อ้าว
โอ้โซเชียลมันง่ายไง
โอ้ ใช่
มันจะ
ใช่
ใช่ครับ
เช็คกัน
ใช่
มันคล้ายๆเหมือนเคสแบบพี่อะไรนะพี่พลอย
ง่าย
พลอยกับคุณปี
กับพี่ปี
พลอยอดีต
เตอร์ใช
เตอร์
ภรรยาขอ่งปีเตอร์คอป
ก็
เคสคล้ายๆกันนะ
ใช่คือต้องบอกว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลมันกว้างขวางเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะเข้าไปส่อง
ครับ
ก็จะแบบถ้าใครแบบลงอะไรที่เป็นประเด็นดราม่าหน่อยก็จะเริ่มแบบเอ๊ะยังไงใช่ไหมจำได้มาตอนที่คุณพลอย
จ้ะ
ลงรูปลูกถ่ายกับลูกแล้วมีการเขียนแคปชั่นนะคะเขียนว่า ยิ้มกันหมดเลยทีนี้พี่กบก็จะ1 ปี 4 เดือนนุ้งไก่จะ1 เดือน 17 วันช่วงนี้ดันเหนื่อยมากแต่มีความสุขทุกครั้งที่ได้กอดเด็กๆอยากให้ป๊าป๊ากลับมากอดกันเหมือนเดิมจุงเบยแล้วก็มีการแฮชแท็กนะคะแพนเตอร์พูม่าคิดถึงป๊าป๊ามากๆครับ
จ้ะ
เนี่ย
ป๊าป๊าไม่คิดถึงพวกเราหรอครับไม่มีใครรักป๊าป๊าเท่ากับพวกเราแน่นอนกลับมานะครับนั่นไง
ก็ต้องอันนี้ไงเ
อ๋อ อันนั้นมัน
ใช
หมือนกัน
นานแล้วมันคล้ายๆกันนะ
่
นี่เป็นการเปรียบเทียบว่าคล้ายกัน
เนาะพี่นะ ก็ซึ่งคุณตั้มเนี่ยก็จะเตรียมแถลงข่าวชี้แจงวันพุธนะฮะวันพุธที่แกรมมี่นะครับเที่ยงครึ่งนะฮะก็รอฟังจากปากเขาดีกว่า
ใช่ค่ะ อือฮึ แล้วแจ็คไปไหม
ผมไม่ไปผมไม่ยุ่งกับเขา
เอาไม่ไปอ่ะ
ไม่อยากไปยุ่งอะไรกับเขา
เดี๋ยวข่าวมาบอกพวกเราไง
คือไม่ไปแต่ยุ่งเหมือนไปเลยนะ
ไม่อยากรู้ไงว่าเขาจะจบยังไงเคลียร์ประเด็นยังไงเพราะว่าตอนนี้มันข่าวมันคือเราใจเราเราสงสารเด็ก
เออเวลาเกิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เขาไปติดพริตตี้อะไรเงี้ย แล้วคุณโตโน่เขาก็ร้องเพลงกับคุณโตโน่ด้วยไงคุณโตโน่เอาไปร้องเพลงด้วยเวลาไปคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยก็มีเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันอะไรเงี้ยครับผม
ตั้มมาเหรอ จ้ะ
แล้วก็สักรูปลูกไว้ตรงเนี้ย
ไม่
คุ
ตรงหลังหรือตรงแขนผมจำไม่ได้นะคุณตั้มอ่ะ
ณตั้มมาเหรอ
ก็ยังไงก็ลองดูคุณตั้มนะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายละกันนะคะก็จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องขอให้
ครับ
ใช่
ผ่านพ้นไปด้วยดี
เวลาเกิดเรื่องอะไรอย่างนี้เราก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้เขาเนาะเพราะมันเป็นเรื่องภายใน
ใช่ใช่
เออ
ครอบครัว
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
สงสารเด็กพี่ใช่ไหมล่ะ
เออ
จริงๆอะไรนะ
สงสารเด็ก
แล้ว
ก็ไปเอามาเลี้ยงสิ
ไม่ใช่ก็อยากให้แบบกลับมาอะไรอย่างงี้ไง
เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไป
อ๋อเราเห็นใจ
เพราะใจเราลุกเราเงี้ยอะอย่างผมเงี้ยคนมองไอ้แจ็คเจ้าชู้ติดพี่ตรงพี่ตี้ผมไม่มีไม่ยุ่ง
คือ
เดี๋ยวมีใครมองว่าแจ็คเจ้าชู้
เรื่องพวกนี้
พูดเองคนเดียวอีก
พูดเองเออเอง
แจ็คยีกระพือเองไม่มีใครพูดเลยอะแจ็คน่าเอ็นดูไป
แจ็คพูดดีมีสาระสงสารเด็กนี่ไงล่ะแจ็คพูดดีสงสารเด็ก
นั่นก็พูดเองเออเองอีก
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ
ไม่ใช่